แม่ แกแพ้ท้องอยากกินดินโซพองและส้มมะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟ ลูกงามลูกอินละตะผาลาม มะปรางหัวปลีอยากกินสับปะรด และแตงโม อยากกินส้มโอ นครชัยศรีอยากกิน ทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ ที่เมืองระนองอยากกินรางสาดเมืองอุตรดิตถ์ ที่หวานสนิทเรียกว่าลองกองแน่อยากกินมะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองพร้อมลูกมาดัน แม่อยากจะกิน มังคุดชมพู แม่อยากกินปู ว่าทำมาทอดมันละอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไข่ ทั้งแกงปลาไหล ชูชีหมูหัน อยากกินปลาหมึก และกุนเชียงหัน ทั้งปลาไส้ตันและปลาดุกตัวโต นึก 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 นึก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  อยากกินขนุน ที่หวานสนิทอยากกินมะขวิด ที่ปากน้ำโพ อยากกินปลาช่อนที่ตัวโตโตและอีกทั้งปลาเทโพ คงจะตามใจ พูดถึงของเปรี้ยว น้ำลายฟูมปากแม่แทบสำลัก น้ำลายไหล อยากกินส้มสุกมวนหมู ลูกไม้มะเฟืองมะไฟ มะปลิง มะปลา อยากกิน นครชัยศรี อยากกินลิ้นพี่ลองได้ไหมคะที่สวนยายจาก ลูกเงาะเมืองจันทร์นะมาดันเป ดา มังคุดฝรั่งเมืองจันทร์ บุรี อยากกินองุ่น
องุ่นที่ไหน
นครชัยศรี
นครชัยศรี
ทั้งส่งบางมดเขารสหวานดีอยากกินลิ้นจี่ ของดีอยากลองอยากกินข้าวหลาม นครชัยศรี อยากกินส้มมะม่วงอะไรครูอะไรวะเนี่ยบอกเนื้ออะไรวะเนี่ย ร้องไม่เป็นเลย แม่นึกเปรี้ยวปาก
เอาเปรี้ยวปากอยากแล้ว
อยากทานแป้ง แม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแบง อยากกินแบง
สามแบงค์แล้ว
ไอ้ใบเขียวเขียวแดงแดงแม่ยอมขึ้นได้ เจ้าภาพมีไหมให้รีบเอามาใส่พานนึกว่า สงสารแก่มารดา แม่นึกเปรี้ยวปากอยาก
สองเปรี้ยวแล้ว
จะทานแบง
สี่แบงค์แล้ว
แม่นึกเปรี้ยวปากอยากเราจะร้องจนกว่าเจ้าภาพจะเดินมา
แม่แหม่มไม่สนใจเลยคุยอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ขอบคุณค่ะ อยากกินแบงค์ใหญ่ๆของเจ้าภาพจังเลย ขอบคุณจ้า มันเป็นเนื้อเพลงนะคะเป็นเนื้อเพลงหนูไม่ได้ร้องเองนะคะ
นี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำขวัญโดย ทศพลนะครับกับน้องผักบุ้งใช่พรุ่งนี้มา
จริงเหรอคะโอ้ ดีจังเลย
สนุกกัน
น้องผักบุ้งเราเพิ่งเจอกันนะคะเมื่อวันเด็กน้องผักบุ้งร้องเพลงแหล่เพราะมากเก่งมากๆเลย
นี่ ครับ ใช่ อ่ะช่วงนี้สนุกกันก่อน
ฮะ ต้องลงไป
นี่คุณพ่
เลยเหรอ
อ
หนูลงได้นะ
โอ้แม่แดงใจคอจะอุ้ม
หนูลงได้จริงๆ
ได้
เฮ้ยหนูอยากลงมานานแล้วไม่จะหอนไหมคะ ไม่จะหอนไหมเองละเท้าเท้าข้าก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่ปองกระลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเดียวได้จงเอ็นดูใจ
เอา
ใจเฝ้า ลงคอ ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ วอนลมจ้าพัดพาผู้รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงหนัก ลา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 อยู่แห่งนั้นลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปัน หนาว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 ก่อนนั้นจึงเคียงนอน อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวดายเจ้าเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลำคอ ขอบคุณค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการ ต้นดอกธิดาลูกทุ่ง
ขอบคุณจ้า ขอขึ้นเวทีก่อนนะจ้า อะไรใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ
นี่
มากๆเลยค่ะ พี่ปิงอยู่ไหนเนี่ย
พี่ก็อยู่ที่เดิมมาลูก
ไม่ลงไปด้วยกันแล้ว
พี่หนาวพี่ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
อะไรนะ เก็บให้ไม่เป็นไร เก็บได้เก็บได้
เออเด็กเด็กสมัยนี้หลอกยาก
หนูขออนุญาตอย่างนี้นะคะพี่ปิง
ครับ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นวัน เขาเรียกว่าวันสุกดิบใช่ไหมคะ
สุกดิบ ใช่
ก็อยากให้บรรยากาศเป็นกันเองนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้งานเป็นทางการนะคะ ก็คงไม่ได้ลงไปพบกับเจ้าภาพ
ใช
ก็เล่ยขออนุญาตไปพบกับเจ้าภาพสักหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะ
นี่คุณพ่อแล้วก็คุณแม่
แต่ว่าขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ว่าลูก
แป๊บนั่งก่อน หายใจไม่ทันพี่ปิงเหนื่อยมากเดินลงไปรอบกายเลยนะ
โอ้โหอากาศเย็นๆวิ่งวิ่งไม่ได้เลยนะอากาศเย็นๆเนี่ย นะครับผม
พี่ปิงนั่งเร็ว นั่ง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 
พี่ก็แน่น